สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ อ่อมปูนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะลุงมนอ่ะเพิ่นเก็บตัวก้ามใหญ่ๆน่ะมาไว้ให้นึ่งกินเพื่อที่จะกินก้ามมาเนาะ เพราะว่าก้ามปูในเนื้อเยอะนะ แต่พอดี <laughs> ว่าลุงมนน่ะ หิวอ่อมปูนะคะ อยากกินเป็นอ่อมปูก็เลยเอาอันเนี้ยทำก่อนเพราะเราไม่ได้ลงไปนาวันนี้เนาะ ก็เลยจะมา สาธิตให้กับพี่โรงได้ดูนะคะ วิธีการแกะ ปูเพื่อที่จะมาตำนะคะ แล้วไปทำเป็นอ่อมทำแบบไหน อันนี้คือทำให้ดูสำหรับมือใหม่ แล้วก็คนที่ไม่ได้เก่งการทำอาหารอีสานนะคะ อย่างเราเนี่ย เราก็จะคำทางในการทำเหมือนกันนะ เราไม่ได้ไปดูตัวอย่างจากใครนะคะ ก็ทำตามสไตล์ของเรานี่แหละ ผิดถูกก็ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไปนะคะ แล้วก็จะแกะปูนะคะ ปูนี่ แล้วก็จะแกะแบบนี้นะคะ เนี่ย แกะลงไป กระดองปูนี่เราเอาไว้ก่อน เอาไว้ แล้วเพื่อที่จะไปเอาช้อนน่ะแคะมัน มันก็อาจจะไม่มันเท่าไหร่นะ มันเป็นปูตัวผู้เด้อ นี่นะคะ กระดองปูเราก็จะแคะแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็เอา มันจะหอมปูตรงนี้แหละ มันจะหอมกลิ่น เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ มันก็จะหอมกลิ่น มันไม่มีไข่หรอกเนาะ เพราะมันเป็นตัวผู้อ่ะ เราจะใส่ถ้วยแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆจนครบ เนี่ยปูกล้ามใหญ่ๆเลยค่ะ จริงๆอยากเอามาไว้นึ่งนะ แต่ลุงมนเพิ่นอยากปูไหม เราก็จะเอากล้าม ใส่ต้มไปเลยแล้วเราค่อยแกะเนาะ อันนี้เราแยกนะคะ เอาไว้กิน กรุบกรับกรุบกรับ ถ้าเราตำผสมอ่ะ มันจะปนเป็นกากๆนะคะ มันจะกินไม่ได้ เพราะว่าเราเอากองเอาแต่น้ำนะคะ อันที่เราจะตำน่ะ ส่วนตัวมันน่ะ กล้ามเราหักออกก่อนนะคะ ส่วนตัว เราก็จะใส่เนย นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในครก แบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ตำตำตำ อันนี้สาธิตให้ดูเนาะ ตำแล้วเนื้อปูก็จะออกมาผสมนะคะ ความหอมของปูก็จะออกมา ผสมกัน แล้วเราก็เอาน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่ามาเทใส่ ถามว่าเราตำละเอียดไหม เราตำละเอียดหน่อยนะคะ เราตำละเอียดสักหน่อย แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาใส่ แล้วก็คน ให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ไปกรอง ใช้กระชอนกรองนะคะ ใช้กระชอนกรอง น้ำปูก็จะออกมานัวๆ สีออกแบบนี้ค่ะ สีออกน้ำตาล น้ำตา น้ำ เขาสีออกเทาๆ น้ำตาล น้ำตาลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะหอมปู จากนั้นเราก็ไปทำอาหารได้เลยนะคะ ก็คือ มันก็จะได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อปูที่แบบตำปนกันนั่นแหละ ตอนนี้เราก็ขอทำกับข้าวก่อนนะคะ